สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะ วันนี้เป็นวันสอบเสร็จแล้วนะ กินกับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ แต่เราจะไม่ให้หวยหน้าเนาะเขาไม่ชอบย่าอันยอง อันยอง อันยองครับ อร่อยไหมครับขอขอผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับเนื้อหมูกำลังหวาน
ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อร่อยมากค่ะ ง่ำ
ย่าง สัมภาษณ์หน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
คุณจ๋าคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อร่อย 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 อร่อย
โอเคค่ะ
นะ
อามคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อร่อยไหมคะวันนี้
เขยน่ารักมากเลย
แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ
เอาอะไรให้เขย
ดาว อ่าแพนด้าค่ะแพรนี่ นี่ค่ะกระทะ
เปล่าไม่ใคร
นี่น้องครับ
พวกยะพวกยะ
ขอปิดตัวแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย